แต่ว่าต้องระวังครับเดียวครับ ชีวิตเปลี่ยนเลย
ได้เห็นฟอร์มกันมาแล้ว
เด็กสุพรรณบุรีนะครับแต่ว่าป่านั้นรอยไฟที่พลาดโดนศอกครับ อ้าวครับเตะเข้าขมับเลยครับนี่ในพิกัดหกสิบกิโลกรัมครับ แชมป์ อี พี เตะพับใน เตะขึ้นบนนะครับแหม่ล็อกในเลยครับยกนี้ของเพชรออกไป
ระวังศอกครับโอ้โห แหมมาแล้วครับ
โอ้โหตัดลำตัวน่ากลัวครับพลังกำปั้นหนักนะครับอาวุธของ แองเจลอส โอ้ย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 ต้องระวังครับทางด้านของเพชรเอาครับมารัวๆแล้วพยายามจะตั้งศอกสู้ครับดันไว้ค้ำไว้ แม่ต่อยไม่หยุด
โอ้โหตัดลำตัวครับ
เคาะลำตัวเอาครับหักศอกเอาครับ
อ้าวฟันมาฟันคืนครับ
เอาครับแลกครับแลกเลยครับ โอ้โหใครดีใครอยู่แล้วครับ นี่ครับมันต้องอย่างนี้ครับมวยไทย
แม่เจอหมัดขวานะครับแม่ยังยิ้มขู่ครับเพชรตัดลำตัวคืนเอ้าแม่เจอหมัดหนึ่งสองครับโอ้โหลูกนี้ครับ
อ้าวนี่แหละครับนี่แหละครับ จูบหมัดไปแล้วครับยังเมาอยู่ ดูอาการแล้วไหวหรือเปล่าครับแม่ ไม่ไหวครับโบกเลยครับไม่ไหวครับพอแล้วครับยี่สิบเก้าดูครับ เอาทุกอย่างครับทั้งงัดทั้งสะบัดทั้งดิ้นออกมาครับ ไม่ยอมให้เพชรนั้นคว้าคอตีเข่าครับ ดูครับจังหวะรัวๆนะครับนี่ครับโอ้โหต้นน้ำนี่เร่งเลยครับ เหลือกินจริงๆครับเรี่ยวแรงพละกำลัง โอ้โหเจอศอกทำท่าจะหยุดครับเจอศอกเข้าไป
แล้วนี่ครับโอ้โหศอกไปสองครั้งครับแต่ว่ายังหยุดความระห่ำของแองเจลอสไม่ได้ครับ สับขวาครับสองครั้งโอ้โหเต็มขมับครับ แล้วเดี๋ยวมาดูครับลูกพลิกเกมครับจับตาดูดีๆครับ โดนลูกไหนครับทางด้านของเพชรเพชรบัญชาถึงร่วงครับ
นี่ครับเข้าเต็มกกหูครับแยกเขี้ยวคู่ครับ ตัดลำตัวเจอซ้ายก่อนนะครับนี่ครับซ้ายหมัดแรกครับหลังจากนั้นสี่หมัดห้าหมัดครับ